วันนี้นะพวกเราจะมา challenge กัน เอามาเก็บได้เลย วันนี้นะครับ จะพา Poppy Yang ไปต่อยมวยฮะ แล้วดูกันนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า พร้อมไหมครับ Poppy Yang
พร้อมค่ะ
อ่าไปเลยป้า ถึงแล้วตอนนี้นี่ฮะโอ้โห ยิมมวยไทยของเราที่วันนี้จะพา Poppy Yang มาต่อยมวยฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนต่อยต้องไปเพิ่มพลังกันก่อนไป
A few moments later.
ได้นะฮะนี่ของมาเติมพลังน้ำเต้าหู้ <laughs> กับแซนด์วิชมันกินอะไรครับเนี่ย
แซนด์วิชไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรนะสาหร่ายอ่ะข้าวปั้นสาหร่ายไข่กุ้ง
ข้าวปั้นข้าวปั้น พร้อมไหมวันนี้
ที่สุดแล้วล่ะที่สุดแล้วล่ะ
ที่สุดแล้วล่ะ
น่าจะได้ห้ายกอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลยฮะเดี๋ยวรู้เลย
Five minutes later.
เนี่ยฮะตอนนี้มาถึงแล้วนะเดี๋ยวเราไปหากับครูฝึกกันก่อนดีกว่านะเดี๋ยวทำความรู้จักครูฝึกกันก่อนสวัสดีครับ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับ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 
และและดูเหมือนเหนื่อยนะ
โอ้มากเลยครับตั้ง
ไปทำอะไรมา
ตั้งแต่ตีห้าตีห้ายังไม่ได้หยุด
ตรงนี้สวยเขาบอกตรงนี้สวย มาถ่ายตรงนี้
ไอ้ตรงนี้สามหมื่น
โอ้โห
พอกับพอกับเล่นเวทเลยเหงื่อแตกโอ้
ทักทายกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
ครับครูปั๊กครับครูปั๊กปั๊กมวยไทยครับ
นี่ปั๊กมวยไทยเนี่ยกำใหญ่นะฮะโอ้โหนี่เขาเป็นแชมป์นะฮะลุมพินีแชมป์โควิดนะฮะ
ปั๊กมวยไทย แชมป์โควิดตั้งแต่ตั้งแต่ลุมพินีโควิดก็มาอยู่ที่นี่อย่างเดียว
อ่ะวันนี้นะพวกเราจะมา challenge กันเดี๋ยววันนี้ครูปั๊กก็จะมาเป็นครูฝึกเนี่ยเป็นโค้ชให้พวกเราแล้วก็มีรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีฐานมี
ได้ค่ะ
challenge กันด้วย
มีหารให้พวกเราได้ท
เออไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยว
สักสี่ สักสี่ห้าฐานพอพอ
เยอะเยอะไปฮะลองถ่ายก็พอ
เอาสองฐาน
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะเออไปครับ
ำคุณปั๊กจัดให้ค่
อ่าครูปั๊ก
โอ
ะ
จัดเลย
เคครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหม เดี๋ยวเอาใครก่อน
เออพร้อมกันได้เลยครับ
จริงเหรอพร้อมกันได้เหรอ
ใช่พร้อมกันได้ก็หมุนไปพร้อมกัน
โอ
ได้คนละร้อบพอดี
ถ่ายทันหรือเปล่าไม่ทันต้องทีละคนต้องทีละคน
เอาทีละคนทั้งนั้นทีละคน
Round one, fight!
พร้อมครับไปเลยครับเริ่มเลยโดดต่อมาอ่าใช่ลง เชือกต่อ ไปเลยสปีดเอาก้มตัวข้างหน้าหน่อยนึงปั๊บไปเลย
รู้สึกว่าร้อนมากเลยตอนนี้ ไม่ได้เปิดแอร์คือไม่ไหวแล้ว
แล้วถอยหลังปึ๊บเอาหยิบเลยเอาใส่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 อ่าไปเลยฮึบเอาเลย
จะบอกว่านี่คือการซ้อมนะทำให้ดูก่อน
นี่คือการซ้อมนี่คือการซ้อม
เราไม่ได้โอ้
อ่าปึ๊บ อ่ามือใส่ ปึ๊บอ่าสปีดเลยแขน
นี่ต่อยหรือแตะครับ
ทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งนี่เสร็จไปแล้วหนึ่งรอบ
พร้อมไหมพี่
ฮะ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
สองสามไปเลย อึ๊บ หนึ่งอ่ะลงครับขึ้น
โอ้โห
เวลาเป๊ะเลยหนึ่งเริ่มไปเลยสิบห้าวิ
โอ้โห เฮ้ย ถึงหรือยังครับ
มามามา
โอ้ โอ้ย
อ่ะหันหลังหันหลังถอยหลังปุ๊บอันนี้กดใจ อ่ะไปเลยเดินหน้าหน่อยนึงเดินหน้าหน่อยนึงโอเคนะยกขาเอาไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวหนักมาก
วิ่งเหรอ อ๋อ โอ้หมดยัง
โอเคมามาทีนี้ต่อ ใส่เลยปั๊บไปเลยหน้าพี่
เหนื่อย
โอเค
อาการเป็นไงพี่
โอ้หายใจก่อนพูดไม่ไหว
สองนาทีอ่ะ
เล่นกับเวลา
เออถ้าเกิดนานกว่านี้นะเรียกรถพยาบาลได้เลย เอามาเก็บได้เลย โอ้โหออกกำลังกายทำให้หัวใจเราสูบฉีดเต้นแรงเหนื่อยจริง
เลยมา
ฮะเลย เหินเลยนี่มาถามเรื่องชกมวยเหรอครับโอ้โหเหนื่อย
เดี๋ยวจะชกมวยละ
อ๋อเดี๋ยวจะชกมวยแล้วต่อไปนี่ก็คือคล้ายๆกับการวอร์มนะเหงื่อเริ่มมา
ยังไม่เริ่มจริงนะ
ยังไม่เอาจริงนะดีแค่แบบยืดกล้ามเนื้อยืดเส้นเดี๋ยวต่อไปจะไปต่อยมวยแล้วครึ่งชั่วโมงแล้วเร็วจริง อันนี้อันนี้พันเพื่ออะไรครับ
save ข้อมือครับเพราะเราจะต่อยแรงมากตอนนี้
เดี๋ยว
ต่อยแรงมาก
เราจะต่อยแรงมากเราต้อง save เราต้อง
เราต้องเสียข้อ
save ข้อมือ
เราจะต่อยแรงมากเลยนะ
อ๋อโอ้ยเขาต่อยแรงมากต้อง save ข้อมือไว้ก่อน
ดู ดูจากการ warm และเล่น weight มาแล้วนี่เราต้อง save ข้อมือเพราะเล่นแรงมาก
Round two. Fight!
มาเลย
ผมพร้อมแล้วฮะ
อ่าหนึ่งสองไปปั๊บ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  เรียบร้อยอีกทีเดียวอีกทีเดียว เห็นเม็ดเหงื่อเลย
เป็นยังไงครับ
พูดไม่ไหวแล้ว คุณปั๊กครับคนที่เขาจะมาต่อยมวยเนี่ยถ้าเกิดว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังแล้วมาออกกำลังกายได้ปะ
จริงๆแล้วมันก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแล้วแต่คนว่ากลัวตัวเองไม่มีแรงแล้วดื่มมา
เหรอ ได้ใช่ไหม
จะมันมันก็ได้แต่บางทีมันบีบหัวใจเกินไป
อ๋อแล้วถ้าคนใจสั่นๆอย่างผมเนี่ย
บางทีแบบ เอ่อถ้าใจสั่นนี่ก็ไม่ควรดื่มครับไม่ควรดื่มไม่ควรดื่ม
ไม่ควรดื่มไม่ควรดื่มเกินวันละสองขวด
วันละสองขวด
อ๋อก็คือกินได้สองขวดแล้วก็มาออกกำลังกาย
กินได้สองขวดแล้วมาเลยทีนี้
โอ้โหหัวใจจะหยุดเต้นไหมเนี่ย
อ้าวสีมาด้วยสีมาด้วยเอิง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 เอา speed เลย
ทำอะไรเนี่ย
speed ก่อน speed ก่อนเลยบอล สีแล้วดึงด้วยสีแล้วดึงด้วยตึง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 ดึงโอ้ยเอาหนึ่งสองสามลงมาดิ หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยสองสาม เก้า พักก่อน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 เลย
เออพักก่อนได้บอกให้เธอไป
พักก่อนพักก่อนเลย
เหนื่อยมาก
เป็นไงครับ
ไปพักก่อน
เหนื่อยมากแต่สนุกนะ ไม่พูดไม่ไหวเลย ถ้าสมมติว่าแบบอยากจะมาฝึกมวยกับครูแบบนี้ครูว่ามือใหม่เลยนะ สัปดาห์ละกี่ครั้งดี
ถ้าใหม่ๆเลยใหม่ๆเอาสักสามถึงสี่ครั้งกำลังดี
ไม่ต้องทุกวันเหรอ
เออโอ้ทุกวันก็ไม่รอด <laughs> ใหม่ๆทุกวันก็ไม่รอดเอาเอาค่อยๆเริ่มเดี๋ยวสามที่สี่ที่ต่ออาทิตย์อย่างเงี้ยสามสี่ที
เออแล้วครั้งหนึ่งอะประมาณแบบกี่ชั่วโมง
ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมี warm ด้วยมี weight นิดหน่อยอะไรเงี้ย
คือตลอดแบบฝึกตลอดทั้งชั่วโมงอย่างเงี้ยเหรอครู
เออมีพักบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็ต่อมวยต่อ weight ต่ออะไรเงี้ยได้
อ่ะแล้วสมมติว่าเวลามาฝึกเนี่ยฝึกประมาณกี่ยกอะครั้งหนึ่งอะปกติแล้วอะ
ประมาณสัก ประมาณสักห้ายกห้ายก
นายกโห
ห้ายกนี่ประมาณสักสี่สิบนาทีได้แล้วก่อนจะรวม
นี่เพิ่งยกเดียวเองนะ
<laughs> ให้ได้ประมาณสักห้ายกหนึ่งชั่วโมง
ยกเดียวยกเดียวก็แย่แล้วนะ
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงก็ประมาณสักห้ายกได้
ฟิตมาก
ยกละสามนาที
ยกละสามนาที
ก็เหนื่อยมากถ้าแบบคนอื่นเก่งนี่เขาชั่วโมงหนึ่งกี่ยกอะ
ก็ประมาณแปดถึงสิบยก
อ๋อแต่ถ้ามือใหม่ก็ยกเดียวพอชั่วโมงนึง
ถ้า ถ้ามือใหม่ก็ประมาณยกหนึ่งก็ประมาณสักห้า
อย่างอย่างพวกเราพวกเราเนี่ยยกเดียวพอพวกเรา
ยกหนึ่งสามนาทีพักอีกห้าสิบนาที ผู้ปาร์คแบบที่นี่คนคนจีนมีมาฝึกไหม
ปักอยู่ตรงกลาง
มีครับมีมีโรงโรงเรียนข้างหน้านี่มีเด็กมาตอนเย็นประมาณสักห้าหกคนได้เด็กประมาณแปดขวบถึง
อ๋อเป็นเด็ก
อ๋อ
สิบขวบแล้วก็
อ๋อก็มีฝึก
อืมรุ่นเด็ก
สิบสาม
ฝึกเด็กด้วยเด็กก็เล่นได้แล้ว
มีมีมีครับมีครับหกเจ็ดขวบก็เล่นได้แล้วครับ
อ๋อ ต่อยมวยภาษาจีนเรียกว่าอะไรต่อยมวย
ถ้าต่อยมวยเนี่ยมวยไทยนะเขาเรียกว่าไทเฉียน
อ่า มวยไทยก็คือ
คุณครูเคยได้ยินป่ะไทเฉียนโค้ช
ไทฉวน
ให้เชิญโค้ชโค้ชมวยไทย
ไทเฉียน
อ่า
โค้ชมวยไทยโค้ชมวยไทย
โอ้ยรู้
รู้นี่
อ๋ออยู่ที่นี่ได้ภาษาจีนภาษาจีนฟังอย่างเดียว
โอ้โห และและถ้าโค้ชมวยจีนอ่ะ
เอออันนี้ไม่รู้
ของมวยไทย
มวยจีนอ่ะมวยจีนอ่ะไทเก๊กอ่ะ
ไทเก๊กเขาเรียกว่าไทจีเฉียน
ไทจีฉวนอย่างนี้ใช่ไหมลำมวยจีนบอกเฮ้ย
แต่ว่าถ้าแบบมวยไทยก็ไทไงไทกัวไง
อ่าไทก็เตะนะมีเตะต่อยศอก
ไทเฉียนแล้วก็แบบมาฝึกเราใช้คำว่าเลี่ยนเลี่ยนไทเฉียน
อ่าฝึกมวยใช่ไหมแล้วแล้วมันมีอะไรมีคำว่าอะไรอีกนะจำไม่ได้ละมีมวยไทยแล้วมีอะไรอีกนะ
อ๋อออกกำลังกาย
อ๋อเออ
คำว่าออกกำลังกายเนี่ยก็จะใช้คำว่ายุ่นต้อง
ยุนตงออกกำลังกายกระโดดเชือก
ยุ่นต้อง เที่ยวเฉิง
อ่ากระโดดเชือกกระโดดเชือก
เออเที่ยวเฉิงกระโดดเชือกนี่แบบดีไหมครูไหม
ดีดีครับได้ได้ได้ทั้งตัวเลยทั้งตัวเลยโดดเชือกนี่ได้ทั้งทุกส่วนเลยแต่เน้นเด็กเน้นไปที่หัวไหล่แล้วก็หัวใจ
ช่วยอะไรได้บ้างอ่ะกระโดดเชือก เหรอ
หัวไหล่
อ่
ใช่
งั้นเดี๋ยวเหล่ากงก็ลองสักร้อยที
า ผมอยากฝึกสมองมากกว่าแล้วตอนนี้
ไม่อยากพักต้นแขนกับทั้งตัวเหรอ
ร่างกาย ร่างกายไม่เอาแล้วเพราะว่าเหินเล่ยเหลือเกิน
เฮเล่เออเหนื่อยจ้ะ
เหินเล่ยมากๆนะเหนื่อยมากนะเป็นไงฮะเหนื่อยไหมครับพี่อย่างวันนี้
เหนื่อยมากแต่ว่าสนุกเป็นเหมือนกับแบบพอเฮเล่เหนื่อยมาก
เหรอ เหินเล่ยเลยเหรอเหินเล่ยเหรอ ผมไม่เหนื่อยเลยสบายมาก ถ้าเกิดนานกว่านี้นะเรียกรถพยาบาลได้เลย เอามาเก็บได้เลย ปกติมามาบ่อยไหมมาต่อยมวยบ่อยไหมครับพี่อย่าง
ก็มาทุกสัปดาห์นะเหมือนกับพอเราทำงานแล้วเราได้มาฝึกแบบนี้แบบครั้งชั่วโมงหนึ่งสดชื่นเพราะคุณครูเขาแบบคอยบอกว่าแบบเออเราต้องทำยังไงเราอยากลดตรงไหนอยาก
เหรอ อืม
firm ตรงไหนก็บอกคุณครูบอกโค้ชเขาได้
อ่า นี่ครูปั๊กครับถ้าเกิดเนี่ยคนที่เขาดูคลิปอยู่เขาอยากจะมาฝึกมวยบ้างต้องมาที่ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย
เออนราธิวาสซอยยี่สิบสี่ครับคอนโดเบลพาร์คชั้นสองทาวเวอร์หนึ่ง
ชื่ออะไรนะปั๊กมวยไทย
ปักมวยไทยปักมวยไทย
ปั๊กมวยไทยมวยไทยเรียกว่าอะไรนะครับตาซือ
ไท拳
ไทฉวนนะครับ
ใช่ แล้วโค้ชคือเจียวเลียน
อ่าโค้ชคือเจียวเรียนะนี่ก็มาติดต่อกับครูปั๊กได้เลยครับเขาจะออกแบบอะไรนะ training ให้ว่าจะต้องการลดส่วนไหนหรือต้องการ firm ส่วนไหนหรือใครอยากจะต่อยก็ได้นะครูปั๊กก็พร้อมที่จะใส่นวมแล้วก็ต่อยต่อยได้
ใช่ใช่ ต่อยต่อยต่อย
<laughs> อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็สนุกสนานแล้วก็ได้ออกกำลังกายก็ได้สุขภาพด้วยนะก็อย่าลืมว่าถ้าใครชอบเกี่ยวกับการออกกำลังกายมวยไทยก็มาที่นี่ได้นะฮะปั๊กมวยไทยก็อยู่ไม่ไกลนะครับผมมาหาครูปั๊กได้ใจดี
ใช่ใช่ ใช่ยังไงก็ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยอย่างน้อยหาเวลานะคะจะได้สุขภาพแข็งแรงค่ะเดี๋ยวเราสองคนก็สวัสดีคุณปาค่ะ
อ่า เออ สวัสดีครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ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 
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับ
พี่ปีไปหยอดน้ำข้าวต้มแล้วบ๊ายบายสวัสดีใจเจียน
ผม <laughs> บ๊ายบาย ใจเจียนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ